เชฟจิโอ โสภณ เอส บิวโดอิน เชฟอาหารหวานสไตล์โมเลกุลา ผู้นำศาสตร์ด้านเคมีมาใช้ทำอาหารหวานในแบบฉบับเฉพาะตัว เชฟนักคิดผู้สร้างสรรค์ดีกรีการศึกษาด้านเคมี ที่หันมาเอาดีด้านการทำอาหาร ด้วยการเรียนที่เลอกาดองเบลอ ดุสิตธานี และประสบความสำเร็จจากการเปิดร้านทำขนมเลอกูเต้ ขยายสาขาไปถึง 13 สาขา อีกทั้งยังเป็นเชฟผู้ท้าชิง ที่ชนะเชฟกระทะเหล็กอาหารหวาน ในรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ติดตามความสามารถอันหลากหลายของเชฟจิโอโสภณ เอส บิวโดอินได้ ในรายการครัวอีซี่ ทุกวันอาทิตย์เวลา 16:30 น.ถึง 17:00 น.ทาง เนชั่นแชนแนล